ครับก็สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กับนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งอีกแล้วนะฮะ คลิปนี้เราจะมาดู จานชูหาปลาไหลครับ ไหนอ่ะ เนี่ยครับเป็นบวกควายน้อยๆครับ ตรงนั้นครับเป็นบวกควาย ไม่มีเลย อู้น้ำออกแล้วครับ ไม่เห็นเลยครับ สงสัยมันตายหมดแล้วมั้งครับปลาไหล แต่เจ้าของเจ้าของสระเขาว่ามีนะครับ มันคงจะไปแล้วแหละ ไม่เห็นครับ มีตัวเดียวครับตัวเล็กมากครับ เนี่ยอยู่ในเนี้ย ใช่มันตายแล้วบ่ปลาไหลน่ะ ไปดูข้างนู้นครับ นี่นะครับ สระเล็กนิดเดียวเขาว่ามีปลาไหล แค่นี้เองครับ จ้องหาดูปลาไหลนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นเลย มีแต่ลูกมันครับลูกปลาไหลตัวเดียวครับ ขึ้นแมคโครดีกว่า ไม่เห็นครับ ตรงไหนดินอ่อนๆมันจะอยู่ตรงนั้นครับ ตอนนี้ แข็งแล้วครับ ไหนอ่ะ โคเห็นแต่ขี้เข็บครับ ก็ยังไม่เห็นครับ นี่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  เออ เอาตักขึ้นไปเอาตักขึ้นไปนู่นเลย เจอแล้วครับหนึ่งตัวครับ อีกตัวครับอยู่นี่นี่ นี่ ติดมุ้ยติดมุ้ย โอ้มันอยู่ลึกๆนู่นดิ อยู่ข้างในนู่นน่ะ ไม่เห็นครับเมื่อกี้มันมีอยู่สองตัวนะครับ ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มี ได้สามตัวแล้วครับ ไม่เห็นครับ มันจะอยู่ไกลๆอยู่นู่นแหละครับ แต่แมคโครสุดมือแล้วครับสุดแค่นั้นครับ อ้าวถึง โอ้มันไม่อยู่สูงขนาดนั้นหรอกครับ ไม่เห็นเลย โอ้ข้างล่างเป็นลูกรังแล้วครับ ไม่มี โอ้ลูกรังเนาะ ทางนี้ก็ไม่มี ใส่จะมีแค่นั้นละมั้งครับ ปลาไหล นี่ครับ สามตัว ตัวยังใหญ่อ่ะ หมดแล้วมั้งมีแต่ลูกมัน หมดแล้วครับน่าจะหมดแล้ว ลงไปข้างล่างอีกเป็นลูกรังเลยหน่อย ครับ ทำอะไรกินนี่สามตัวแค่นี้ โอ้ยมันมีไดหนอ หมดแล้ว อ๋อพี่เล้าไปไหนเจ้า โอ้ย สามตัวครับ นี่ก็ได้เวลาจอดแล้วนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งนะครับขอบคุณมากครับ